เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมครับ ว่าการจัดการความวุ่นวายในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการจัดตารางงาน จ่ายบิลหรือแม้กระทั่งการวางแผนเที่ยว เออ ทักษะพวกนี้แหละครับ ที่อาจจะเป็นพิมพ์เขียวชั้นดี สู่การสร้าง Start Up ที่ประสบความสำเร็จได้ วันนี้เราจะมาถอดรหัสกันครับ ว่าหลักการจัดระเบียบชีวิตแบบ basic basic เนี่ยมันจะกลายเป็นสูตรลับในการปั้นธุรกิจขึ้นมาได้ยังไง คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเรื่องธรรมดาธรรมดาอย่างการรับมือกับปัญหารายวันของเราเนี่ย มันจะกลายเป็นรากฐานของธุรกิจที่แข็งแกร่งได้ยังไงกันนะ อืมคำตอบมันอาจจะซ่อนอยู่ในความท้าทายเล็กๆ น้อยๆ ที่เราต้องเจอกันทุกวันนี่แหละครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันผ่านเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่ชีวิตประจำวันอันแสนจะวุ่นวายของเขาเนี่ย กลายเป็นบทเรียนชั้นยอดด้านการเป็นผู้ประกอบการไปแบบไม่รู้ตัวเลย คือทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นที่จุดเปลี่ยนทางความคิดเลยครับ ลองนึกภาพตามนะ คนคนหนึงกำลังหัวเสียสุดๆ กับของที่มันวางระเกะระกะเต็มห้องเล็กๆ ของเขาไปหมดก้าวแรกที่เปลี่ยนจากความหงุดหงิดส่วนตัว ไปสู่การมองเห็นโอกาสทางธุรกิจ มันเริ่มต้นขึ้นตรงนี้เองครับ จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การปรับมุมมอง จากที่เคยคิดว่า โอ๊ย ห้องรกนี่มันภาระของฉันชัดๆ ไปสู่คำถามที่ว่า เอ๊ะ แล้วคนอื่นที่เขามีพื้นที่จำกัดแบบเราล่ะ เขาจะจัดการปัญหานี้ยังไง นี่แหละครับ คือการเปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือคนอื่น แล้วมันก็คือจุดสตาร์ทของการคิดแบบผู้ประกอบการเลย ในโลกของ Start Up เนี่ยเขาเรียกสิ่งนี้ว่าการมองหา pain point ครับ มันคือการเปลี่ยนจากการโฟกัสที่ปัญหาของตัวเอง ไปสู่การมองเห็นปัญหาที่คนจำนวนมากกำลังเผชิญอยู่เหมือนกัน และนี่แหละครับ คือจุดกำเนิดของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ ที่เขาเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานั้นๆ พอเรามองเห็นโอกาสแล้วไงต่อ ความโกลาหลก็ตามมาสิครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างจากชีวิตประจำวันที่วุ่นวายของเราเลย หลักการข้อต่อมาก็เลยเป็นเรื่องของการเอาทักษะการจัดระเบียบที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนี้แหละ มาสร้างประสิทธิภาพให้กับธุรกิจ หัวใจของมันไม่ใช่แค่การทำงานหนักนะครับ แต่คือการทำงานอย่างฉลาด เหมือนตอนที่เราจะจัดห้องเป๊ะๆเลย คือต้องคิดก่อนว่าจะเริ่มจากตรงไหน อะไรสำคัญที่สุด จากนั้นก็วางแผนเป็น step step แล้วก็ใช้ของที่เรามีอยู่ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด หลักการเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ ดังนั้นไอแนวคิดพวกนี้เนี่ยมันก็ถูกเปลี่ยนเป็นการลงมือทำจริง ๆ ผ่านเครื่องมือที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ to do list ในแต่ละวัน หรือการใช้แอปช่วยจัดการเวลา ซึ่งใครก็ตามที่อยากจะเป็นผู้ประกอบการเนี่ยสามารถเอาไปปรับใช้ได้ทันทีเลย แต่ว่าถึงจะมีเครื่องมือดีแค่ไหน หรือวางแผนมาอย่างรอบคอบยังไง การจะจัดการทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ และนี่ก็คือบทเรียนสำคัญข้อต่อมา ความสำเร็จไม่ใช่การเดินทางคนเดียว ตัวละครของเราอาจจะเก่งเรื่องการจัดระเบียบมาก แต่เขาอาจจะไม่รู้เรื่องการตลาด หรือการออกแบบเลยก็ได้ ไอ้ความเชื่อเรื่องอัจฉริยะที่ทำทุกอย่างได้ด้วยตัวคนเดียวเนี่ย ในสนามจริง มันเป็นแค่ภาพลวงตาครับ การมีทีมที่ดี มีเพื่อนร่วมงาน มี partner ที่เข้ามาช่วยเติมเต็มในส่วนที่เราขาดไปเนี่ย มันเหมือนมีพลังคูณ สอง คูณ สาม เลยครับที่จะช่วยแบ่งเบาภาระ แล้วก็ทำให้การไปถึงเป้าหมายเนี่ย มันเกิดขึ้นได้จริงแล้วก็เร็วยิ่งขึ้นด้วย แล้วนอกเหนือจากทีมงาน การมี mentor หรือว่าผู้ที่มีประสบการณ์คอยชี้แนะเนี่ย มันก็เหมือนมีแผนที่ชั้นดีเลยครับ ที่ช่วยให้เราไม่ต้องเดินหลงทางไปเจอกับข้อผิดพลาดที่คนอื่นเขาเคยเจอมาแล้ว ซึ่งมันช่วยเร่ง speed การเติบโตของเราได้แบบมหาศาลเลย แต่ถึงแม้จะมีทีมที่แข็งแกร่ง มีแผนที่ที่ดีอยู่ในมือแล้ว เส้นทางนี้ก็ยังเต็มไปด้วยอุปสรรคที่เราคาดไม่ถึงอยู่ดีครับ สิ่งที่จำเป็นมาก ๆ เลยก็คือพลังจากข้างใน นั่นก็คือหลักการข้อที่ สี่ หัวใจนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ คำพูดนี้มันสรุปแก่นแท้ของจิตวิญญาณผู้ประกอบการได้ดีมากเลยครับ มันคือความเด็ดเดี่ยวที่จะลุยต่อ ในวันที่สินค้าต้นแบบมันดันใช้ไม่ได้ หรือวันที่ไม่มีใครเห็นด้วยกับไอเดียของเราเลย ในขณะที่คนอื่นอาจจะถอดใจไปแล้ว แต่ความมุ่งมั่นในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ความดื้อรั้นหรือดันทุรังนะครับ แต่มันเป็นกระบวนการของการล้มแล้วต้องลุก เรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วก็เอาบทเรียนนั้นมาใช้เพื่อปรับปรุงและพัฒนาตัวเอง ให้ก้าวต่อไปข้างหน้าได้ แข็งแกร่งกว่าเดิม แล้วไอ้ความมุ่งมั่น ความใจสู้เนี่ย มันจะมาจากไหนล่ะ ในวันที่มันยากลำบากที่สุด วันที่รู้สึกว่าอยากจะยอมแพ้เต็มแก่แล้วคำตอบมันอยู่ในหลักการข้อสุดท้ายครับ นั่นคือแรงขับเคลื่อนจากสิ่งที่เรารักอย่างแท้จริง คำว่า passion ในที่นี้ มันไม่ใช่แค่ความชอบ หรือความหลงใหลธรรมดานะครับ แต่มันคือพลังขับเคลื่อนที่เกิดจากการที่เราเชื่อมั่น แล้วก็มองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรากำลังสร้างอยู่ ว่าสิ่งนี้แหละ มันจะไปช่วยแก้ปัญหา แล้วก็ทำให้ชีวิตของผู้คนดีขึ้นได้จริง ๆ การได้สร้างสรรค์สิ่งที่มันมีความหมาย และมันแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ นี่แหละครับ คือแรงผลักดันที่ดีที่สุด มันเปรียบเสมือนสมอเรือเลยนะ ที่จะช่วยยึดเราเอาไว้ให้มั่นคง ในวันที่ต้องเจอกับพายุของอุปสรรคที่โหมกระหน่ำเข้ามา และเพื่อสรุปทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ นี่คือ ห้า ข้อคิดหลักที่เราถอดรหัสออกมาได้ จากทักษะในชีวิตประจำวัน จากจุดเริ่มต้นในห้องรกๆ ของคนคนหนึ่งสู่การเดินทางสร้างธุรกิจ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็กลายเป็นสูตรลับสำหรับการสร้าง Start Up นั่นเองครับ แล้วก็ขอจบท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดนะครับว่า ถ้าหลักการทั้ง ห้า ข้อนี้ มันสามารถเปลี่ยนความวุ่นวายในชีวิตให้กลายเป็นธุรกิจได้ แล้วเราจะนำกรอบความคิดที่ทรงพลังแบบนี้ ไปปรับใช้กับเป้าหมายอื่น ๆ ในชีวิตของเราได้อย่างไรบ้าง